สวัสดีค่ะ มาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัดจะพามารีวิวรถเก๋งนะคะ ที่น่าใช้อีกคันนะคะ เป็นรถ Toyota Vios 1.5 ตัว E ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ปี 2015 สีบรอนซ์เงินคันนี้เลยนะคะ ค่ะ ทะเบียน 4กไก่ลลิง 1385 กรุงเทพมหานครค่ะ ไมล์นะคะ ที่ใช้ไปแล้วอยู่ที่ 168,000 กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้อยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ ผ่อนตกเดือนละ 6,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าคะค่ะ มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ เจ้าคันนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวพัดพาเดินชมรอบคันนะคะ ว่าคันนี้เขาให้ออปชันอะไรมาบ้าง สวยงามแค่ไหนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มด้วยในส่วนของกระจังด้านหน้าตัวรถนะคะ จะเป็นนะคะ สัญลักษณ์ Toyota Chromium อยู่ตรงกลางนะคะ ค่ะแล้วก็มีในส่วนของโคมไฟของเขานะคะ เป็นโคมไฟ multi-reflector นะคะ ค่ะเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแตกใดๆ ไม่มีคราบเหลืองนะคะ ลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะ ค่ะ ค่ะเหลี่ยมสันตัวรถยังคงชัดเจนนะคะ ซึ่งเพชรยนต์ของเรานะคะ รับประกันใน2โครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะลูกค้าคะค่ะ ไม่มีตัดแต่งโครงสร้างนะคะ ไม่มีกอไม้แน่นอนค่ะ ลูกค้าขานี่เลยนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของล้อของเขานะคะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 15 นิ้วนั่นเองค่ะ เป็นยางปี 2019 นะคะ สัปดาห์ที่ 10 นะคะ ลูกค้าคะค่ะ ขนาดยางจะเป็น 185/60R15 นั่นเองค่ะ ลูกค้าคะค่ะ เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะค่ะ มาต่อในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถอย่างที่บอกนะคะ ชัดเจนนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะค่ะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ มีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าคะเมื่อจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ค่ะกระจกของเขานะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่เลยนะคะ ค่ะมาต่อด้วยในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ ลูกค้าคะค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ Toyota Vios ตัว E นะคะ โครเมียมอยู่ครบทุกตัวอักษรเลย มีไฟทับทิมมาให้นะคะ ค่ะ ไฟด้านท้ายตัวรถนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะ ค่ะไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถก็ชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าคะค่ะ กระจกด้านท้ายตัวรถนะคะ ก็จะเป็นนะคะ Toyota นะคะ เดิมๆจากโรงงาน มาพร้อมกับ ในส่วนของลายฝ้านั่นเองค่ะ ลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะค่ะ ด้านข้างฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรักยิ้มแก้มบุ๋มใดๆเลยนะคะ ลูกค้าคะสภาพนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ เจ้าคันนี้เนาะค่ะ แล้วก็แผงประตูฝั่งคนขับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ ลูกค้าคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่ปรับกระจกมองข้างควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะค่ะเบาะของเขาเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ลูกค้าคะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะค่ะ หน้าตาของเขานะคะ หน้าปัดเรือนไมล์หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าค่ะหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะคะค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดาเนาะค่ะเครื่องเล่นวิทยุของเขานะคะค่ะจะสามารถเล่นนะคะ CD ได้เชื่อมต่อ USB ได้นะคะ เลือกในส่วนของโหมด AM FM ได้เลยนะคะ Air นะคะของเขาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ Air นะคะ manual นะคะลูกค้าคะค่ะเกียร์ของเขาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบขั้นบันไดแบบนี้นะคะ รถเจ้าคันนี้นะคะ จะมีระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้นะคะ ลูกค้าคะค่ะ มีในส่วนของถุงลมนิรภัยนะคะ มีมาให้คู่หน้าเนาะมีกุญแจสำรองให้นะคะคันนี้ ค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจติดต่อหาน้องพัดเพชรยนต์ที่เบอร์ 0959143563 นะคะค่ะ อาชีพอะไรก็ออกรถได้นะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามเงื่อนไขนะคะ โปรโมชั่นเอกสารต่างๆ กับน้องพัดได้เลยนะคะ ค่ะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์กับทางเรา เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะค่ะ แล้วก็ไม่สะดวกเดินทางมารับรถด้วยตัวเองเราก็มีบริการนะคะ ค่ะสไลด์รถไปถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าคะค่ะ ที่บังแดดนะคะยังคงนะคะค่ะ สมบูรณ์นะคะ ลูกค้าคะค่ะ ไฟส่องสว่างนะคะ ยังคงใช้งานได้ตามปกติเนาะนี่เลยนะคะ ค่ะ ที่พักแขนนะคะก็สามารถใส่สิ่งของสัมภาระได้นะคะค่ะคอนโซลด้านหน้าจะมีที่เก็บสัมภาระให้1ช่องนะคะ ลูกค้าคะค่ะกว้างขวางมากๆเลยนะคะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็ขับได้นะคะคันนี้เนาะค่ะถ้าหากว่าท่านใดชอบนะคะค่ะ เป็นในส่วนของ FC รถ Vios นะคะคันนี้เลยนะคะค่ะตอบโจทย์นะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของน็อตของเขานะคะ เดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยขยับใดๆเลยนะคะค่ะเพจต่างๆของเขานะคะยังคงชัดเจนนะคะ ลูกค้าคะค่ะแล้วก็ในส่วนของรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ตรงข้างประตูเนาะยังคงนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะลูกค้าคะอย่างที่เรียนแจ้งไปนะคะค่ะเพชรยนต์ของเรารับประกันในสองโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะลูกค้าคะค่ะ ประตูฝั่งผู้โดยสารค่ะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าคะ ค่ะแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีม เช่นเดียวกันนะคะ มีที่เก็บนะคะ เอกสารให้นะคะค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจรีบติดต่อหาน้องพัดที่เบอร์ 0959143563 นะคะ ช้าหมดอดสิทธิ์เป็นเจ้าของรถนะคะ ที่น่าใช้คันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ เพราะว่าลูกค้าเข้ามาดูรถทุกวันเป็นจำนวนมากเนาะค่ะ แล้วก็เพดานด้านบนของเขานะคะ สะอาดไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ไม่มีในส่วนของรอยเจิมนะคะ ลูกค้าค่ะคันนี้นะคะค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจรีบติดต่อกันเข้ามานะคะ ค่ะเดี๋ยวพัดพาไปชมในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ ค่ะที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ 4-5 ใบเลยนะคะ ลูกค้าค่ะค่ะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆของเขานะคะ ก็ยังคงเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่เก็บล้ออะไหล่ของเขานะคะ ก็จะมีล้ออะไหล่มีแม่แรงนะคะ ถุงแม่แรงนะคะค่ะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของน็อตนะคะ ฝากระโปรงท้ายเนาะก็เดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับใดๆเลย รอยเมคอาร์ตนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะลูกค้าค่ะ แล้วก็ในส่วนของซีลนะคะ จิกนะคะยังนิ่มแล้วก็เป็นรอยเล็บนะคะลูกค้าค่ะค่ะ เมคอาร์ตนะคะค่ะต่างๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ค่ะรถคันนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะถ้าหากว่าท่านใดสนใจรีบติดต่อหาน้องพัดเพชรยนต์เลยนะคะ เดี๋ยวพัดพาไปชมในส่วนของค่ะ ห้องเครื่องกันต่อนะคะ มาต่อด้วยในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าคะห้องเครื่องนะคะแห้งนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ลูกค้าคะค่ะเพจเดิมๆจากโรงงานโตโยต้านะคะ ประเทศไทยเลยนะคะค่ะ นี่เลยนะคะค่ะ แล้วก็รอยปั๊มโตโยต้านะคะ ยังคงชัดเจนนะคะ ลูกค้าค่ะค่ะเพจต่างๆเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะค่ะ แผ่นกันความร้อนยังคงสมบูรณ์นะคะ ลูกค้าค่ะค่ะคานด้านหน้านะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะค่ะ สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าคะรอยน็อตต่างๆของเขานะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับใดๆเลยนะคะ ลูกค้าคะคันนี้เนาะค่ะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าคะนี่เลยนะคะค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าหากว่าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาจับจอง เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ยังไงพัดก็ขอฝากรถ Toyota Vios 1.5 ตัว E นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติปี 2015 นะคะ สีบรอนซ์เงิน มาอยู่ที่ 168,000 กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้อยู่ที่ 349,000 บาทค่ะลูกค้าค่ะ มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าพัชจะพาไปรีวิวรถคันไหนให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ